สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Awakening Guidance จากช่อง Awakening Era ภายใต้แบรนด์บ้านอิ่มสุภกะ บ้านแห่งกัลยาณมิตรที่นำความดีงามมาให้คุณจนอิ่มใจค่ะ คลิปนี้เป็น Collective คลิปนะคะ ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ ถ้าคุณดึงดูดมาเจอคลิปนี้คือมีบุญสัมพันธ์มี message ส่งตรงถึงคุณนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นพลังงานมวลรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ก็อย่าได้จริงจังจนเกินไป ถ้าเกิดว่าอะไรดีก็รับไว้อะไรไม่ดีก็ไม่ต้องรับไปนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า ในเร็วๆนี้จะมีใครมาสารภาพรักกับเราหรือเปล่านะคะ ในเร็วนี้ตังกวาขอเซตเป็นภายในช่วงเวลา 3 เดือนแล้วกันนะคะ ถ้ายาวหน่อยอาจจะช่วงประมาณ 3-6 เดือนเนาะแต่ถ้าเป็นได้เราเซตไว้ก่อนว่าอยู่ในช่วง 3 เดือนนะคะ เอาชัดๆนะ ขอเป็นพลังงานภายในช่วง 3 เดือนจะมีใครมาสารภาพรักกับเราหรือเปล่าเรามาดูกันเลยนะคะ Six of Emotions จะมีคนมาสารภาพรักกับคุณจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นไปได้ว่าจะเป็นความสัมพันธ์เก่าที่อาจจะเคยดีลกันแล้ว เป็นคนรักเก่านะคะ เป็นคนรักเก่าที่อาจจะเคยตัดจบกันไป เป็นคนคุยเก่าก็ได้นะ ที่ยังไม่ได้เริ่มความสัมพันธ์กัน แต่ว่าเคยคุยกัน เคยดูใจกันอะไรแบบนี้นะคะ หรือบางคนคือคุณได้พบรักกับคนที่เป็น คู่โซเมทหรือเนื้อคู่ที่เคยพบเจอกันในอดีตชาติภพชาติอื่นๆมาก่อนนะคะ โอเค <laughs> ไพ่เกี่ยวกับเรื่อง emotions หรือเรื่อง ถ้าเปรียบเป็น tarot ในปกติมาตรฐานนะคะ มันก็คือไพ่ถ้วยนั่นเองเนาะ บ่งบอกถึงเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกความรักจริงๆอะนะคะ ทั้งสองใบเลยนะ อันนี้เปรียบเป็น6ถ้วยนะคะ อันนี้ก็เปรียบเป็น5ถ้วยนะคะ จากตอนแรกตังกวาบอกว่า อาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้ แต่ว่า มีความเป็น energy ของคนรักเก่าในอดีตชาติใช่ไหมคะ ด้วยไพ่ใบนี้ออกมาเป็น Five of Emotions ตังกวาคิดว่า มีความเป็นไปได้สูงมากกว่า แค่เป็นไปได้สูงมากกว่านะ ที่จะเป็นคนที่เคยดีลกัน คือเคยเจอกันมาก่อนแล้วแหละ ในชาตินี้อะ แล้วก็ มีความเป็นไปได้สูงที่จะอาจจะเคยมีความรู้สึกแบบ เสียอกเสียใจอะไรกันไม่สมหวังกันมาก่อนแล้วก็แยกห่างกันไป คนนั้นแหละค่ะ <laughs> เขาจะกลับมานะคะ ทีนี้ในอีกกรณีหนึ่งก็อาจจะเป็นคนรักเก่าในอดีตชาติที่ยังไม่ได้เคยกลับมาหวนเจอกันจริงๆก็ได้แต่ว่าด้วย energy ที่มันดึงดูดแล้วมันมีความโหยหาซึ่งกันและกันนั่นแหละค่ะนำพามาเนาะคืออาจจะมีการอธิษฐานจิตอะทั้งคู่อะค่ะอาจจะมีการอธิษฐานจิตขอได้พบคนรักตัวจริงอะไรของตัวเองประมาณนี้นะTwo of Voices เปรียบเปยเป็นสองดาบนั่นเองเนาะ ไพ่ใบนี้เอาจริงๆในสำรับนี้ตั้งแต่แตงกวาเคยใช้มาก็หลายครั้งนะ จริงๆเป็นเรียกว่าเป็นสำรับแรกของแตงกวาเลย ที่แตงกวาซื้อแบบทารอตนะคะ แต่ว่า เชื่อไหมแตงกวายังไม่เคยเจอไพ่ใบนี้ออกมาจากสำรับนี้เลยอะ เป็นครั้งแรกนะที่ได้เห็นหน้าไพ่ใบนี้ เปรียบเปยเป็นสองดาบบ่งบอกถึงการยังปิดบังตัวเองในอดีตนะยังไม่ได้เปิดเผยตัวเองยังไม่ได้มาสารภาพรักจริงๆยังไม่ซื่อเขาเรียกว่าไงไม่ได้ไม่ซื่อตรงนะแต่ไม่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ตรงไปตรงมากับความรู้สึกเท่าที่มันเป็นจริงๆอะนะคะแล้วก็บ่งบอกถึงเรื่องของ เป็นคนรักที่มีความผูกพันกันเรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณหรือการต้องพัฒนาจิตวิญญาณทั้งคู่อ่ะนั่นเองนะคะ โอเค เขาเดินทางมาหาคุณแน่ๆนะแตงกวาคิดว่าหลายคนจริงๆก็รอคนนี้อยู่แหละแต่ว่าเขามาช้าหน่อยนะเขาเดินมา <laughs> เขาไม่ได้แบบว่านั่งยานพาหนะแต่เดี๋ยวดูไพ่อื่นๆประกอบเพิ่มนะคะ ไพ่ถ้วยออกมาอีกแล้วนะคะ Seven of Emotions คนคนนี้ที่กำลังจะมาหาคุณน่ะเขาอาจจะอยู่ในสภาวะณตอนนี้นะณตอนนี้เลยนะคะที่กำลังดูไพ่กันอยู่เนี่ยเขา อาจจะอยู่ในสภาวะของอารมณ์ความรู้สึกที่กำลังต้องตัดสินใจต้องชั่งใจ กับอะไรหลายๆอย่าง เหมือนกับการที่จะมาเริ่มความสัมพันธ์กับคุณได้อะเขาอาจจะต้อง ตัดจบ เรื่องราวบางเรื่อง ออกไปในชีวิตเพื่อเลือกเราไม่ว่าจะเป็นตัวเลือกอื่นๆที่เขากำลังคุยอยู่ด้วยดีลอยู่ด้วยหรือบางคนอาจจะมีพันธะผูกพันกับความสัมพันธ์อื่น หรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ผู้คนรอบข้างความคิดเห็นของผู้คนของสังคม ของคนใกล้ตัวของเขาเพื่อนครอบครัว หรือแม้แต่เรื่องของงานบางงานที่อาจจะ เขาต้องเคลียร์ค่ะ ต้องเคลียร์เกี่ยวกับเรื่องงาน เรื่องระยะทางหรือเรื่องอะไรก็ได้ เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้ ประมาณนั้น คือเหมือนกับเขาต้องไปดีลกับอะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมต่างๆของเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเวลา เรื่องบุคคลอะไรประมาณนั้น หลาย ๆ เรื่องอะค่ะ เพื่อที่จะมา ได้มาเริ่มความสัมพันธ์กับคุณได้มา เอาว่า เขา plan ว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะได้เริ่มความสัมพันธ์กับคุณไหม แต่การที่เขาจะมาสารภาพรักกับคุณอะเขารู้ว่าเขาจะต้อง เคลียร์อะไรต่างๆมาให้ ค่อนข้างชัดเจนและเห็นความเป็นไปได้ในการที่จะสร้างความสัมพันธ์กับคุณ ถือว่าดีนะ เหมือนกับเขา ก็คิดว่าเขาต้องเตรียมตัวมา <laughs> ประมาณนั้น นะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่อย่างมั่นคงจริงๆนะคะ Ace of Materials อันนี้ยังไม่ได้ดูว่าฝั่งคุณจะ say yes say no เนาะ เพราะว่าไม่ใช่หัวข้อ หัวข้อคือใครจะมาสารภาพรักกับคุณเนาะ ทีนี้คุณต้องตัดสินใจไว้เองนะ แต่ตังกวามองว่าเขามีการ planning มาแล้วเขาก็ตั้งใจที่จะเข้ามาสร้างความสัมพันธ์หรือว่าคือไม่ใช่แค่ พูดออกมาพลั้งปากหรือสารภาพรักคือไม่ใช่เลย เป็นการโหยหามา เป็นการแบบเตรียมการมา เป็นการวางแผนมา เป็นการตั้งใจเข้ามาสานสัมพันธ์นะคะ อ่ะบ่งบอกถึงการเริ่มต้นใหม่อีกแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ ส่วนอันนี้เป็นไพ่ Page of Materials ก็คือ เด็กเหรียญนั่นเองเนาะ เป็นการบ่งบอกถึงการเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ นะ เป็นความรักแบบ อาจจะมีเรื่อง ความต่างของอายุได้นะคะ คนหนึ่งอายุเยอะมากกว่า คนหนึ่งอายุน้อยมากกว่านะคะ รวมถึงเป็นการบ่งบอกถึงการมี passion ต่อกัน การดึงดูดกัน คือเข้ามาด้วยเสน่หาด้วยนะคะ มี passion ด้วยทั้งหลงไหลทั้งรู้สึกผูกพันนะคะ ประมาณนั้นเลยเนาะ แล้วก็ยังบ่งบอกถึงการมี sense อย่างรู้ การตื่นรู้อะไรแบบนี้เนาะ หลายคนอาจจะแบบว่าเป็นคู่กันในอดีตชาติมาแล้วเกิดแบบ recognition ภายในคือเกิดการสำนึกตื่นรู้ข้างในอะว่าคนนี้ใช่คู่เราอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเข้ามาหากลับมาหาอ่ะขอดูอีกสักนิดนึงนะคะ Nine of Materials มันเป็นปกติเนี่ย ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องคู่อ่ะ มันจะค่อนข้างบ่งบอกถึงคนที่มีอิสรภาพในตัวเองเนาะ อาจจะเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้หรือยังใช้ชีวิตโสดอยู่ แต่ไพ่ใบนี้พอออกมาเรียงร้อยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับไพ่ใบอื่นๆแล้วอะค่ะ มันค่อนข้างบ่งบอกไปใน เวที่ว่า เขาจะมาเมื่อเขา รู้สึกว่าเขาเป็นอิสระต่อเรื่องราวต่างๆในชีวิตเขาอะคือเคลียร์ตัวเองมาแล้วจริงๆ ค่อนข้างบ่งบอกถึง การ confirm message ที่ได้กล่าวออกไปก่อนหน้านี้นะคะขอใบสุดท้ายเนาะ Queen of Emotions เกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกมาเต็มนะคะ เพราะงั้น confirm ว่าเขารู้สึกดีกับคุณจริงๆนะคะ แล้วเขาจะมามอบความรู้สึกให้คุณ และความรักครั้งนี้จะเป็นความรักที่นุ่มนวลอ่อนโยนธาตุที่เกิดขึ้นชัดเจนเป็นคนธาตุน้ำนะคะ ก็คือมีนกรกฎพิจิกได้นะคะ มีนกรกฎพิจิกธาตุดินนะคะพฤษภกันมกรนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะประมาณนี้ค่ะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจดูดวงส่วนตัวบำบัด coaching ก็ add มาที่แอดบ้านอิ่มสุภกะนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย